นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นแต่ละคืน โอ้ย พู้น ตามก้นกันเป็นฝูง เห่าเบิดคืน กลางวันอีกต่างหาก มันพากันดีดคักดีดแน่นะ หมาซุมนี้ มันกินกาแฟหรือมันกินอิหยังมา โอ้ บ่หลับบ่นอน คือว่าเนาะ นานๆ ทีมีผู้สาวหลงเข้ามา พลัดหลงเข้ามาในถิ่น โอ้ พากันรุมเลยอะ คัก แต่ละโต มีแต่โตหื่นๆ บัดนี้ บักโชคโตขาวๆ ใหญ่ๆ นี่ก็เป็นบ่าวขึ้นใหม่ นี่ก็หื่น บ่ยอมคือกันเด้น่ะ นี่บ้านเพิ่นอยู่ข้างๆ อะ บ้านหมอโชคอะ ไอ้ตัวขาวๆ ใหญ่ๆ แต่บ่ใจปานใดดอกว่า ตัวใหญ่ซื่อ เพราะว่ามันยังเด็กน้อยอยู่ มันตัวใหญ่ซื่อ แต่ก็เล่นกันเบิดคืน ล้อกันเบิดคืน หมาซุมนี้ จักสิจัดการจั่งใด ได้หลับบ่ได้นอน นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น วัคซีนอีกแล้วบัดนี้ หาวัคซีนมาฉีดอีกละ โอ้